คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนมีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาจากปาก หลายท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยโดนคุณไสยหรือเปล่า ต้องไปหาหมอปลา แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นคุณตาท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งป่วยเป็นโรคโควิดมาก่อนหน้านี้ และพอกลับมาอยู่ที่บ้านคุณตามีอาการผะอืดผะอมพออาเจียนออกมาเจอแท่งเหล็กแบบเนี้ยคือมันเป็นเหมือนอลูมิเนียมอะนะสีเงินเงินลักษณะเนี่ยมันก็เป็นแท่งยาวขนาดนี้ ทุกคนในครอบครัวก็เลยตกใจเขาก็เลยมาโพสต์ใน TikTok ก่อนบอกเมื่อคืนคุณตาอาเจียนอย่างหนัก และออกมามีเหล็กไม่ใช่ตะปูนะคะบางคนบอกโอ๊ยโดนตะปูเป็นของอะไรตามความเชื่อเรื่องคุณไสยหรือเปล่า ล่าสุดจากการตรวจสอบเนี่ยคุณตาเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล เพราะมีอาการโควิดลงปอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อุปกรณ์ทางการแพทย์หรือเปล่าที่ไหลลงไปในท้องของคนไข้คือมันก็เริ่มน่ากลัวแล้วนะ ต่อให้ไม่ใช่พวกเสกตะปูเข้าท้อง แต่ถ้าหมอลืมอะไรแล้วไหลลงไปในท้องคนไข้จนกระทั่งอาเจียนออกมา แล้วจะไปหาความรับผิดชอบจากใคร ล่าสุดวันนี้เรามีโอกาสคุยกับคุณตาค่ะ ตาชัยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
คุณตาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าตอนที่ตัวเองเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ยี่สิบสี่ มกราตอนนั้นไปโรงพยาบาลเพราะรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกบอกเหมือนคนกำลังจะขาดใจตายปรากฏหลังจากนั้นหมอก็มีการรักษาตัวเองแล้วก็มีการใส่ท่อในปากเพื่อช่วยในเรื่องของการหายใจ
อืม
เสร็จสรรพปุ๊บทุกอย่างมันก็จบคุณตาออกจากโรงพยาบาลน่ะสามสิบ มกรากลับมาอยู่ที่บ้านมาอยู่ที่บ้าน หกเจ็ด วัน เจ็ด กุมภาพันธ์เพิ่งจะเริ่มมีอาการแปลกๆก็คือเริ่มไอไอทั้งวันแล้วไอหนักเรื่อยๆไอเป็นชั่วโมงไอจนถึงเขาบอกช่วงสองทุ่มอ่ะคุณผู้ชม
เออ
ถึงขั้นบอกมันอ้วกออกมาด้วยครั้งแรกครั้งที่สองเป็นอาหารออกมาพอสามทุ่มไอหนักอ้วกออกมาอีกครั้งนี้แหละฮะคุณผู้ชมปรากฏมันมีอะไรในลำคอแข็งๆหลุดออกมาแล้วมันดังก้องแก้งก้องแก้งกับพื้น
มันยาวอะเนี่ย โอ้
ตกใจตอนแรกนึกว่าหินนะฮะพอไปดูปุ๊บไอ้เหล็กแท่งนี้คุณผู้ชมดูดิวางกับฝ่ามือผู้ชายอ่ะ
ยาวอะน่ะ
เขาบอกความยาวประมาณสัก หกเจ็ด เซนน่ะ ยาวนะฮะหกเจ็ด
อืม
เซนคุณผู้ชมลองเอาไม้บรรทัดมาขึงดูว่าถ้าเกิดอันนี้มันไปอยู่ในร่างกายเรานี่วันนี้คุณตาโชว์ให้เราดูด้วยมันหลุดออกมาจริงๆผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่สอบถามกลับไปโรงพยาบาลที่คุณตารักษาตาเนี่ยอยู่ที่สระบุรีนะฮะ
ค่ะ
ตาบอกอย่าพูดชื่อโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวเขาเสียหายถามไปหาเขาแล้วเขาบอก พยาบาล
ทำไม
หมอบอกก็แปลกใจเหมือนกันว่าไอ้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันออกมาจากร่างกายคุณตาได้ยังไง
เออ
ตาก็เลยไปถามแพทย์แพทย์บอกว่าสามารถเอ็กซเรย์ตรวจสอบได้นะว่ามันติดอยู่ในตรงไหนแต่ตอนนี้มันออกมาแล้วนะเขาบอกออกมาแล้วก็ถือว่าปลอดภัยนะคุณตา เอ้า
อืม
คุณตาเลยบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสรุปแล้ว
เออ
ตา งงว่าไอ้เนี้ยไอ้เหล็กเนี้ยอยู่ในตัวเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์หรืออะไรกันแน่แต่ก่อนที่เหล็กจะหลุดดันไปนอนโรงพยาบาลมาแล้วสลบตลอดเพราะใส่เครื่องช่วยหายใจ ฟังเสียงคุณตาดูฮะ
ใจครับตกใจโอ้โหออกมาได้ยังไงเนี่ยเนี่ย
อืม
นะกลืนเข้าไปจะกลืนได้ไหมเนี่ย
อืม ซึ่งเราก็ไม่ได้กลืนเหล็กอยู่แล้ว
กลืนได้ไหม ครับแล้วมันออกมาเนี่ย เหมือนมาปัดปาฏิหาริย์นะครับเหล็กตัวนี้ออกมาได้
ครับ ครับ
มันพุ่งออกมาแบบว่า มันอะไรเนี่ยปุ๊บพุ่งออกมาเลยครับ
อืม ตอนนี้เองอาการยังเจ็บอยู่ไหมครับ ยังปวด
มันก็มันก็ก็มี
ยังระคายไหม?
มันคลายคออยู่ครับกินอะไรก็ไม่ค่อย
อืม
ได้มันไม่รู้สึกอร่อยอะไรเงี้ยครับคลายคออยู่ครับ
อืม คุณหมอว่าไงบ้างคุณตา คุณหมอแกบอกว่าไง ให้ไปตรวจไหมหรือไม่ตรวจ?
แต่ถ้าถ้าเกิดถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็กลัวนะครับ
กลัว
ถ้าเหล็กตัวนี้ไม่ออกมาก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้
อืม
ตอนนี้ผมไอนะผมมองหน้าลูกหน้าเมียนะ ตานี่ลายหมดนะครับ
อ้อ คิดว่าแบบ โอ้โฮหายใจไม่ออก
เพราะเหล็กตัวนี้ออกมา
แทบจะเป็นจะตายแล้วตอนนั้น
ครับ ครับเพราะว่าการสำลักเหล็กตัวนี้มันออกมาใจมันจะขาดนะครับ
อืม ใจแทบจะขาดเลย ยังดีนะคุณตาที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
นั่นน่ะสิดีนะมันมันอยู่ในท้องแล้วมันก็ออกมาแบบนี้ค่ะเพราะไม่งั้นอยู่ในท้องเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะไปเกิดปฏิกิริยาอะไรภายในท้องหรือเปล่า แต่ไม่มีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาและเข้าไปได้ยังไงทางโรงพยาบาลยืนยันนะคะไอ้พวกท่อช่วยหายใจอ่ะเป็นพลาสติกไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะโลหะหรืออลูมิเนียมแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่คุณไสยด้วยเอาประมาณนี้แล้วกัน